มาเลยครับ นี่ครับ กุ้งตัวโตๆนะครับสดๆ หนึ่งตัวหนึ่งคำเลยนะครับ เนื้อหวานมาก สวัสดีครับสำหรับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 3 แล้วนะครับที่ ให้ท่านผู้ชมนะครับได้รับชมการกินอาหารนะครับ มื้อนี้นะครับมื้อนี้ก็จะมี พล่ามะนาวกุ้งสดนะครับมีกุ้งสดๆนะครับตัวโตๆนะครับนี่นะครับ กุ้งสดๆตัวโตๆนะครับมี ถั่วฝักยาวนะครับแล้วก็มีแตงกวานะครับ ซึ่งนะครับพล่ามะนาวกุ้งสดนะครับก็จะมี วิธีการทำนะครับก็จะเป็นในส่วนของกลิ่นของมันนะครับกลิ่นเนี่ยจะกลิ่นออกสมุนไพรเลยนะครับจะมีตะไคร้นะครับมี หอมแดงนะครับ มีมะนาวนะครับมีมะนาวแล้วก็มีพริกนะครับถ้าใครที่ไม่ทานเผ็ดก็ไม่แนะนำนะครับเมนูนี้นะครับ แซ่บแน่นอนครับ มาเลยครับ นี่ครับ กุ้งตัวโตๆนะครับสดๆ หนึ่งตัวหนึ่งคำเลยนะครับ เนื้อหวานมาก รสชาติจะค่อนข้างเผ็ดนะครับ ไม่แนะนำนะครับสำหรับคนที่ไม่ทานเผ็ด ครับวันนี้ก็บรรยากาศในการกินอาหารวันนี้ก็มาอยู่ในโรงเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่า จะมาทำเอกสารนะครับที่จะเตรียมความพร้อมในการประเมินวิทยาฐานะ นะครับในการขอมีวิทยาฐานะชำนาญการนะครับโดยหลักเกณฑ์ว21นะครับ /2560นะครับ คิดว่านะครับจะมีโอกาสนะครับ อาจจะ ทำคลิปนะครับเกี่ยวกับการจัดเก็บเอกสาร ลงในแฟ้มนะครับใน ส่วนของหลักเกณฑ์ข้อที่5นะครับก็คือ การประเมินผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่นะครับก็คือ3ด้าน13ตัวชี้วัดนะครับเดี๋ยวจะทำคลิปนะครับว่า แต่ละตัวชี้วัด มีเอกสารอะไรบ้างนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับที่มีความสนใจได้ดูกันนะครับ นอกจากกินแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะมีสาระให้ดูบ้าง <laughs> แซ่บครับวันนี้แซ่บ ลองหาทานดูนะครับ พล่ามะนาวกุ้งสดนะครับ เนื้อกุ้งไม่คาวนะครับเพราะว่ากลิ่นสมุนไพรเต็มๆเลยนะครับกลิ่น ถ้าท่านผู้ชม ได้กลิ่นนะครับอยากให้ได้กลิ่นด้วยนะครับจะได้รู้ว่าหอมขนาดไหนนะฮะ นะ กุ้งสดๆ ทานคู่กับ ถั่วฝักยาวนะครับ เช่นเดิมครับถั่วฝักยาวแล้วก็แตงกวานี่ก็ไปเก็บในสวนนะครับที่นักเรียนปลูกไว้ เพราะว่าช่วงปิดเทอมนะครับถ้าไม่ไปเก็บเดี๋ยวก็เสียนะครับดังนั้นก็ เห็นผลผลิตออกนะครับก็เลยไปเก็บมานะครับมากินให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน นะ กรอบครับ ต้องขออภัยนะครับสำหรับท่านที่ไม่ ชอบทานของสดนะฮะ วันนี้มาทำเอกสารนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมนะครับเอกสารแฟ้ม13แฟ้มนะครับและเดี๋ยวจะ ทำคลิปนะครับว่าแต่ละด้านนะครับจะเก็บเอกสารอย่างไรบ้าง เผื่อคุณครูท่านใดสนใจนะครับ เผ็ดนะครับ คือรสชาตินะครับ จะ ออกกลิ่นสมุนไพรนะครับได้กลิ่นตะไคร้นะครับ แล้วก็ความเปรี้ยวของมะนาวนะครับ รสชาติอร่อยมากครับ เป็นเมนูที่โปรดมากครับ สมุนไพรเน้นๆเลยครับ เนี่ยสมุนไพรเน้นๆเลยครับ เผ็ดนะครับ รู้สึกว่าเหงื่อเริ่มไหลแล้ว เมนูนี้ใช้ช้อนไม่ถนัดนะครับ ขออนุญาตใช้มือแล้วกัน ครับ ยัดเข้าไป <laughs> รสชาติเผ็ดแล้วนะฮะ นี่ฮะสมุนไพรเต็มคำเลยครับ มีมะนาวหอมแดงนะครับพริก หอมสมุนไพรมาก ฮะ เหงื่อเริ่มมาแล้วฮะ <laughs> ปาดเหงื่อหน่อยครับ อยู่ในห้องนี้ก็หามุมกล้องยากหน่อยนะครับก็กว่าจะจัดวางได้ที่นะครับก็น่า ไม่รู้ว่ามุมกล้องจะออกมาเป็นยังไงบ้าง เนี่ย ช่วงนี้ฝนตกทุกวันนะครับ เมื่อสักครู่ก็ตกไปนะครับตกหนักนะครับ ผลผลิตพวกนี้ก็จะออกดีนะครับ ครับ กุ้งตัวโตๆนะครับ ตัวโตๆเต็มๆคำเลยนะครับ เผ็ดนะครับ นี่ครับเอามาเพิ่มนะครับเผ็ด <laughs> เดี๋ยวพาไปชมแฟ้มนะครับแฟ้มประเมินว21นะครับ หลังจากทานเสร็จ แล้วเดี๋ยวจะทำคลิปนะครับทำคลิปเกี่ยวกับการเก็บเอกสารนะครับ3ด้าน13ตัวชี้วัด จะเปิดเอกสารตัวอย่างนะครับที่ได้เก็บไว้นะครับให้ดูนะครับ เผื่อเป็นแนวทางนะครับครูท่านใดที่สนใจ นะครับจะนำไปปรับปรุงพัฒนานะครับ ของผมอาจจะไม่ดีนะฮะ แต่ว่าอาจจะไปพัฒนาเพิ่มเติม ให้ดีขึ้นนะครับ เนี่ยเริ่มไหลเยอะแล้ว นี่ครับ กุ้งตัวสุดท้ายนะครับ ครับ เดี๋ยวแต่สมุนไพรนะครับ เผ็ดนะ <laughs> ครับนี่ก็มาชมนะครับเอกสารนะครับที่ได้เตรียมไว้นะครับแฟ้มเอกสาร3ด้าน13ตัวชี้วัดนะครับ ก็มีตั้งแต่ ด้านที่1นะครับด้านการจัดการเรียนการสอนนะครับด้านที่2ด้าน การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนนะครับ แล้วก็ด้านที่3ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพนะครับก็เอกสารนะครับก็จะวางนะครับทั้งหมด13แฟ้มนะครับ13ตัวชี้วัด3ด้านนะครับเดี๋ยวจะทยอยนะครับ จะให้ ดูนะครับว่าในเอกสารนะครับแต่ละด้านประกอบด้วย อะไรบ้างนะครับในแต่ละตัวชี้วัดนะครับเผื่อคุณครูท่านใดสนใจนะครับที่จะนำไปประยุกต์ใช้นะครับก่อนอื่นก็ต้อง ขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ให้เกียรตินะครับติดตาม รับชมนะครับคลิปที่ได้จัดทำขึ้นนะครับก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับ กดเป็นกำลังใจนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ